คำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามเด็กควรมีผู้ใหญ่แนะนำไม่อย่าเสียอย่าหาทำ
กราบสวัสดีครับผมวันนี้มากับช่องใหม่นะครับ พี ซี Review Slot นะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่ค่าย Joker Gaming นะครับ กับเกมโรมานะฮะ วันนี้มาทุน สองร้อยห้าสิบ มาสูตรคุณโค้กนะครับผมนะ bet หนึ่งจุดห้า ห้ารอบนะครับ bet เก้าทับสิบรอบนะครับ turbo auto สิบสามทับห้า สามรอบ สามสิบ ครับ ยาวๆครับพี่ชายขอละเอา ได้ครับจัดไปรอ หนึ่งจุดห้า นะครับผม หนึ่งจุดห้า ห้ารอบ หนึ่งจุดห้า ห้ารอบนะครับผม ไป ฉีดที่เต็มเขียวดีครับ อ่า รอบที่สองครับ อ่า หมุนได้อยู่นะฮะ สวยเลยโล่ครับผม รอบที่สองนะ อืม สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ โอเคองุ่นมา โล่มาไหมช่องสามดูดิ มาไหมช่องสามปั๊บ อุ้ยเข้าวายสวยดีครับผม โอ้โห หนึ่งจุดห้า big win ไปดี โอกาสเข้ายังมีนะ นะ เข้าจริงด้วย จะ free spin เป้า หนึ่งจุดห้า free spin ป่ะ เฮ้ย เกือบนะ เกือบนะครับผมนะ ต่อไปนะครับเป็น bet เก้าสิบรอบนะครับผม โอ้เสียดายแหง big win turbo auto นะครับผม โอเคครับไป หนึ่ง ไปได้ไหม โลมาไหม โลมาวะ สวยครับมา สวยครับฟันไป ไป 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 เรียบร้อย ถือกินแท้ ปั๊บ โอเคครับ ต่อไปเป็น สิบสามจุดห้า นะครับผมนะ ขออนุญาตปิดโทโบนะครับ สามรอบนะครับไป อืม สวย บวก ยี่สิบเจ็ด ครับ คูณสองเข้าไป สอง สาม อ่าต่อไปเป็น สามสิบนะครับผม ยาวๆสิบรอบ นะผมขออนุญาตเปิดออโต้ให้เลยไปครับผม อ่าได้องุ่นนะโลมาไหมถ้าโลมาเต็มแถว ฟับอุ้ยจบแล้วมึง โอเคครับมาได้สองลายนะครับเหยียกกับองุ่นนะฮะ โลยังไม่โผล่มาอีกนะครับผม แล้วก็ยังไม่มานะอือหือเฮ้ยโลต้องหวังโลแล้วแหละ ฟับเฮ้ยเข้าอยู่ บวกเจ็ดสิบครับ อืมไป อีกหกรอบนะฮะ อืม อืม เฮ้ยเกือบเต็มแถวนะครับผม ขวานมาไหม ขวานมาช่วยชีวิตลง ลงเหยียกต่อนะครับผมได้สี่ช่อง โอ้ หวัง free spin หวังได้ไหมนี่ ฟับเออเข้าอยู่เว้ยเต็มแถวสวยครับผมบวกแปดสิบครับ เฮ้ รอดไหมเฮ้ย free spin อยู่วะ free spin อยู่วะ ไปครับ เฮ้ยเต็มแถวสวยครับบวกเก้าสิบฮะ สวยโลกโอ้โหขวานต่อสวยครับบวกอีกหกสิบครับ วายโอ้ยวายไม่ช่วยเลยว่ะ โอ้แตกแล้วนะนี่ สวยมีวายควบไปด้วยครับมีวายอยู่ช่องสองนะควบไปอยู่นะ ปั๊บได้ขวานต่อสวยไป องุ่นสวยครับไป เหยียกช่องแรกมาหน่อยเหยียกเหยียกฟับอี คุ้มแล้วนะเนี่ย อืมมา โอเคครับบวกไปสามร้อยหกสิบครับผม อีกสามรอบนะ ตึ๊บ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 โอเคยังฟันอยู่นะครับ อ่าได้อยู่นะฮะไปบวกสี่สิบครับ นี่ อ่ารอบสุดท้าย เปี้ยงโอเคครับคุณโค้กนะครับผมนะ ทักมาในเพจปัดลงอ่างเลยนะครับผมนะ อืมก็แตกนะครับสูตรถือว่าแตกนะโอเคครับผมไปสามสิบ ดูดิเขาเขาเล่นแตกทำไมเราจะเล่นไม่แตกวะนี่ แต่ไลฟ์เมื่อกี้ก็ไม่แตกนะ <laughs> ยับเยินอ่ะ เอ้าทำไมเขาเล่นแตกวะ เฮ้ยองุ่นได้อยู่ครับผมสวยมา สามสิบไป ไป เฮ้ยเต็มแถว ไปหกสิบ ไป บวกสิบ ตามด้วยโล่สวยครับไปสิบวกอีกสิบ ไปครับ โอ้โหเสียดาย โล่มาเออ สวยครับมาบวกยี่สิบครับ แม่ไม่นี่กลับมาสองร้อยแล้ว หลอดบ่น้อ ไปครับเอ้ สิบห้าไป ปั๊บเอ้ยเต็มแถวบวกสองสองห้าสวย ลงมาสามสิบครับ ลงมาสิบห้าครับ ย้ำไปสิบห้า ได้เบ็ดคืน ขึ้นไปสี่สิบห้าครับไป ไป เฮ้ยได้ขวานอยู่นะ อย่างดีได้ขวานเฮ้ยบวกสี่สิบห้าได้เบ็ดคืนครับ เฮ้ยดอกนี้ละ ต้องมาแล้วล่ะ เฮ้ยบวกสิบห้าโลโอเคโลได้สี่ช่องครับผม เฮ้ยบวกหกสิบครับ ไป ไปแม่เฮ้ย เฮ้ย ไป เออบวกสามสิบ โอ้ยเจ๋งดิ เออบวกร้อยห้าฮะโอ้ยสบายลงมาเยอะๆอย่างนี้บวกไปอีกร้อยห้าครับผมมาอยากอีกสวยครับผม โอ้ยเกือบ free spin บวกไปสองแปดห้านะฮะ ลดมาสิบห้าครับไป บวกไปห้า ย้ำอีกที ย้ำอีกที ย้ำอีกทีครับ ขึ้นเบ็ดสี่สิบห้าสู้ตายปิดโทโบ ไปครับ อืมโบนัส <coughs> เจ๊ง บอกเลยว่าเจ๊ง เฮ้ย โอ้ยตายแล้วแม่จ๋า ชุดโกโนวาที่หนูอยากได้ ไป ไป ชิบหายแล้ว บวกห้าสิบอือหือตามด้วยเหยื่อครับผมสี่ช่องอือหือขวานมาไหมไม่มา บวกไปหกสิบครับ มาสามสิบ โบนัสอืม โอเคมา สวยครับมาโล่มาเออโล่ได้อยู่ครับไม่ถือว่าขัดลาบนะ อืม ไปครับ เออมาเหยียกองุ่น สวยเหยียกเต็มแถวครับผม ไป ขวาน ขวานไม่มา นี่อืม อืม เออบวกสามสิบโล่เออโล่ได้อยู่โล่ได้อยู่เออบวกสี่สิบ <laughs> หวังเล็กๆน้อยๆเรา ไป อืมบนอือหือเสียดายนะเสียดายมาปิดโทโบบ้างครับไป อ่าได้สามสิบครับ ไป เฮ้ยมงมาไหมเนี่ยมงมาไหมมงขอมงเหอะ ฟับ ไป เนี่ยโอกาสเหยียกเข้าสูงอยู่ มีเก้าด้วย สิบห้าไปก็ได้ ไปสิบห้าครับไป ไป เจ็ดแม่ อือหือ อือหือ อยากร้องไห้ แม่งเอ้ยจากห้าร้อยกู สวยเจ็ก มาดิ มาดิ อืม เมนเบ็ดยากคักเนาะอืมอืมอืมบวกสี่สิบครับ ไป ไปอีก อ่าเจ็บ ไป ยี่สิบ ไปครับ ขอหน่อยหือ เออองุ่นได้อยู่ เย็ดเค ไปครับผม องุ่นโอเค เริ่มลดละลดทีละนิด ลดทีละนิด ลดทีละนิดโอ้ย ไป ยังบวกอยู่เหรอ โอเคครับเบ็ดเก้าไปไป โอ้โหนะโอเคครับนะคุณโค้กไงก็ทักมาในเพจปั่นลงอ่างนะครับนะอ่าไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่แตกนะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมนะกราบสวัสดีครับผม